สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ บ่าวดงอินดี้ครับ มาตามต่อกับงานขุดสระของแมคโครโคมาสุของเฮาสองคันอีกครับ หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดมาได้เกือบมื้อหนึ่งแล้วกะถือว่าโอเคครับ ไวอยู่ครับ สมสองคันอยู่ครับ มาชมผลงานกันครับ ตอนนี้คือยังบ่แล้วนะครับ โอ้ ใหญ่ๆ อีหลีครับ คันคูครับ ถ้าฝนบ่ตกก็คือว่าล่ะครับ แล้วครับ โอ้ อันนี้คือเป็นก้นบ่อนะครับ อ๋อ เจื่อนบ่เนี่ย โอ้ ถล่มครับ เจื่อนครับตัวนี้ โอ้ย เบิ่งเพิ่นย่างงี้ย่างงี้ครับผม ยอดครับ ทีมงานบ่อยเว้าครับ คันคูใหญ่ ครึ้มแดดนะครับ อ๋อ กำลังเจื่อนอีกเนาะเนี่ย โอ้ กำลังลาวครับ เขตมันสิเจื่อนอีกครับ
เอาหน้าละบ่ครับ
หืม
โอ้ ขี้ดินบ่ได้น้อย
เออ แล้วก็เว้าอยู่ ตีเป็นคิวมึงเบิ่งเอาโลดเนี่ย ดินเนี่ย
แล้วเขาอยากให้ผู้เลี้ยงเกษตรเนี่ย
มันมืดเดี๋ยวนี้ฮะ ตามกันต่อเนาะ คือว่าล่ะครับ บ่แล้วมื้อนี้ก็ต่ออีกมื้ออื่นครับ งานนี้ แต่ก็คือว่าล่ะครับ พยายามเร่งอยากให้มันแล้วครับ มื้ออื่นก็ตีไว้ครึ่งมื้อครับ อย่างบ่แล้วก็ได้ครับ กับการลอกสระใหญ่นะ เอาละครับ ดูแบบโดยรวมครับ ทางคูกับคูสระก็ยังบ่ได้จัดแจงครับ ตอนนี้แค่เอาเทิร์นขึ้นมาไว้ก่อนครับ ให้มันเป็นเขตเป็นแนวก่อนครับ เอาครับผมครับ มื้อนี้ก็บ่แล้วแล้วครับ ผมเบิ่งแล้วครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาตามติดว่าหลังจากมันแล้วแล้วมันสิใหญ่สิคักอะไรจังนั้นนะครับ กับทีมงานนี่ครับ กับโคโบสุของเราเนาะครับ 210 กับ 130 ครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมขอจบแค่นี้ก่อนครับผม ไว้ติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมครับ ขอบคุณครับ